มีแรง
เออ มูฮัมหมัด <chuckles> ไอ้อย่างมันตั้งชื่อ
อ๋อต้องต้องกดชิปเร่งเครื่องก่อนเนาะ
หลังจากวันนั้นที่เธอไปกิน ไอ้เหี้ยอย่างว่าไอ้หลังจากวันนั้นที่เธอไปกินปิ้งย่างชื่อของเธอก็เปลี่ยนเป็นอาหรับ
อืม
อืมอาริกาชิมิลิ
เติมได้ไหม <coughs>
กา
อืม
เฮ้ย
อืม
เหลือชื่อเหี้ยอะไรบ้างขอดูดิ
เอามาดิครับมา
อ๋อ
อ๋อแล้ว อ๋อไม่คว่ำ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 
อ๋อ อย่าอย่าด้วยอย่านะ
อืม
เกือบคว่ำไปอ่ะเออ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 น้ำน้ำไอ้เก็บไปด้วยเอาเก็บไปด้วย
มันขับยังไงล่ะพี่พี่มาขับดิ
<laughs> ตอนต้นไม้เออว่าแล้วนั่น <laughs>
กูมีระเบิดประมาณสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดลูก
ไอ้เหี้ยเครื่องเครื่องร่อนทิ้งระเบิดเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแบบไอ้ประวานไอ้ประวานแม่งทิ้งซีโฟใส่บ้านเรานะเว้ยไอ้บ้านจะปัญหาด้วย
เออใช่
เอ้ยแจ๊บ
พี่มันบินยังไงอ่ะ
นะ
คุณจะให้มันสมจริงขึ้นไว้ด้วยการใจจืออาหรับ
เดี๋ยวเรา
อิสราเอลี
ขี่รถเล่นไปเฮียเจอกัน
เดี๋ยวว่าเปลี่ยน
โอ้ยเอสคาลาบูโจ
ไม่มีกุญแจด้วยไอ้เหี้ยห้องรับแม่งอยู่ข้างบนนี่เอง
ขยับวะน่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยรถติดโอ้จบแล้วเดินไปกูแม่งติดกำแพงอืม
เอาเอาเอาค้างคู่ค้างอยู่ติดเนิน
ครับ
ไอ้เหี้ยเกือบตั้งชื่อ Microsoft Word อะไรเงี้ย
ไปไปวนไปวนตรงหน้าเนินนั้นได้ปะมันมันจะขึ้นปะเอ้ยมันบินขึ้นแล้ว
เฮ้ยขึ้นแล้ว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 ตรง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 
แล้วมันก็ลงอีก
อ่าชิ
เออ
คือ หน้าไอ้น้ำยังไม่นั่นอีกเหรอวะยังไม่ล้มเลิกไอ้เหี้ย
ไม่
โอ้ยเหี้ยสิ่งที่ของกูจืบมิด
มันถอยยังไงวะ
อ๋อ เหี้ย เหี้ยเกตแม่งตั้งไว้ให้
ไอ้เหี้ยไปจืดมิดเฉยเลย
ไอ้เหี้ยพยายามขี่มาข้างหน้าเหรอ อ้าว
มันถอยยังไงวะ
โอ้ยได้แล้วไอ้เหี้ย อิสมาเอลอามัดคาดาบารี
อืม
ถอยหน่อยแล้วกันนะ
ก็มันยังอยู่ในวงอ่ะ
อืม
<laughs> แม่งจะเอาไม่ได้เลย
แล้วมันถอยยังไงวะ เกณฑ์มันถอยยังไง
อืม <chuckles> ไม่บอกอืม
<laughs>
เกณฑ์มันถอยยังไงอ่ะ
อืม
เป็นบูเลย ถอยยังไงวะไอ้เหี้ย
อืม
นี่ได้แล้ว
เออไป
เออได้แล้วเนี่ย
อืม อืม
เฮีย
อืม
ไป โกโก้ กูนั่งดูเลย
ไอ้เหี้ย เดินเครื่องเต็มกำลัง เชิดหน้าขึ้นอย่างนี้ใช่เปล่าวะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เลยได้แล้ว
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นไปสิวะ
อืม
ไอ้เหี้ย
<laughs>
เชิดสิวะอ้าว
เอา
เอาติดอีกแล้ว
โอ้ยตัดใจเฮ้ย โอ้ยโอ้ยยิง โอ้ยไม่ใช่ข้างบนนี่หว่า
Victory belongs to us.
อืม อ๋อนี่ไงลืมเปลี่ยน เออ
เครื่องไม่ขึ้น
โอ้
ไม่ไรอ่ะไม่ไรอ่ะ
วะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเปลี่ยนชื่อมาปุ๊บไม่กูไม่ขับมาอยู่เลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยรถติดตัวเลย
ไอ้น้ำไม่ไม่เคยนักที
เออแล้วมันติดเหี้ยอะไรอีกเนี่ย
เรียบร้อย
เออเรียบร้อยแล้วมึงอะ
หมดแล้วนะ
มันจะเมื่อกี้ยูเข้าไปไอ้เหี้ย
หมดสนุกแล้ว
โอ
เมื่อกี้เข้าไป
้อะไรวะ
เมื่อกี้กูเข้าไปในปีกูบอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอิสลามไหนมาวะ
อะไรอะ อะไรอะ
เอาโดนอะไรวะ
มึง
ว่า
มีตังค์กี่บาท
จะเอา
ยืมกินสี่สิบห้า ห้าสิบเลยก็ได้มีมีตังเหรียญเนาะ
ต่อตังค์อยู่ไหนหอน
ยืมก่อนโอ้โห
ไปเลยพี่
อ๋อ
ผมผมยอมแพ้แล้ว
ไอ้เหี้ย
ยอมแล้วอะ
ไอ้บะบะเก็ตบะ
ซื้ออย่าง
ร้องเลย
วันนี้
ซื้อไหน
ตัวหอม
ไก่แหละ
มันมีอยู่เก้าบาท
ไหนอ๋ออ๋อ
เอ้ยอยู่นอกให้เห็นไหม
ไอ้เหี้ยกูวันนี้กูว่ากูจะไปฉลองวันเกิดตัวเองที่บิ๊กซีแต่ไม่ได้ไปไอ้สัส
โอ้ยดอกไอ้เหี้ย
จับ
อ๋อ
เมื่อวานวันนี้กูจะชวนมึงไปฉลองวันเกิดกูสักหน่อยดิบิ๊กซีแต่กูไม่ได้ไปไอ้เหี้ยมีใครกินเลยสัก
กระบอกก็กินย่างเลยไอ้เหี้ย
เออ
โดนกินย่างเนยกันนี่ซะ
กูจะไปละกูตื่นเลยกูตื่น ตื่นมาอ่าไอ้เหี้ยกูรู้สึกตัวร้อนกูเลยแบบ วัดไข้หอไอ้เหี้ยแม่งสามเก้า กูเลยแบบโว้ย กูก็เลยต้องนั่งกูเลยต้องสั่ง เค เอฟ ซี มากินเองอะ กินทางน้ำตาไอ้เหี้ย
โอ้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  ใช่เรื่องดีปะเนี่ยมานี่เนี่ย
โอ้ โอ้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  ไปไหนก็ได้พี่ไปเถอะ
ขึ้นเขาดีกว่า
ตื้อ
แม็กซิมัมพาวเวอร์
โว้
โอ้ย
ย
โอ้ยแย่แล้ว
โอ้ยพ่อมึงไอ้สัตว์
สวยแล้วกู
โอ้ยแล้ววิ่งเข้าบ้านแล้ว
มีเจ้าของปะเนี่ย
โคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยประตูเปิด
เฮ้ยสวัสดีครับคุณตรวจค้นบ้านแม่งเลย
ไขเขาก่อน
มันมาจากไหนวะ
โอ้โห
โอ้โหข้างบน
ใกล้ๆเลยวะ ลูกโม่ด้วยไอ้เหี้ย
เสียงประมาณบนเนี่ย
อ๋อนั่นไงสโมกอยู่นั่น
เอ๊ะ ไหนวะ เอ๊ะกูซักไหนวะ
ฮะ ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์สตูซีซั่นสี่มาเลยวะ
อืม
กูเพิ่งรู้เนี่ย
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
ไอ้เมื่อก่อนเป็นซีซั่นอะไรนะซีซั่นสามใช่ปะ
โอ้บ้านเฮียนี่เต็มเลย
ใช่ มันเป็นสาม
ไหนบ้านไหน บนปะ
สอง part อะ part หนึ่ง part สอง
กูขอย้ายรถไปแล้วกัน
อ๋อ
เฮ้ย
มาหลังมา
เจ็บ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  ตรงนี้
กูเอายางรถไปละ
อุ้ยอุ้ยหลังมาหลังมาหลังมา
ถอย โอ้ยกระสุนหมด
หลังเขาหลังเขาหลังเขา
อะไรวะทำไมกูเล็งไม่ได้วะ อือหือเล็งกูละ
เจ็บมาเล่นปืนพกไว้เฮ้ย
เป็นโรคเหรอ
เออเสียงลูกโม่อะเมื่อกี้ เอาไอ้เหี้ยนั่น หืมหืม หืม หืม อุ้ยโดนไปเม็ดหนึ่ง แล้วใครมันเอาปืนพกสั้นไว้เหี้ย
กูเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอุซัด
ลงไปแล้ว
หูไม่ทัน
ไปโดนละไปโดนละ
เฮ้ยเอาไงล่ะทีนี้
หายวงมาแล้วพี่ อุ้ย
เหี้ยมันอักบาร์เหรอ
อักบ้า
เอสคาราโมโจคันนั้นทำได้ปะ
โดนยิงยางแตกมันอ่ะ
เอาได้ไหมล่ะ
ทำไมมันเอียงงั้นอ่ะ
อ้าวเหรอ มึงเอายางมันไปปะเนี่ย
โอ้
เจอเอ็นวีเดียมันจะตัดโหมดไลฟ์สดออกทำเหี้ยอะไรวะ แม่งกูหวันเลยไอ้เหี้ย
อืม
นั่นน่ะไอ้เหี้ย
โอ้โอ้โอ้
ลูกโม่เหี้ยนั่นน่ะ
โอ้โอ้ยลูกโม่ไอ้เหี้ย
อุ้ยยาจระเข้
อ๋ออ๋อ ก็มีคนลงใหม่
อุ้ยยาจระเข้
อยู่ตรงเนี้ย
ขยับเลยขออยู่ด้วย
ตรงโน้นอ่ะฝั่งนู้น ไอ้เหี้ยใครบอกว่า
ไอ้น้ำมีมียาพันไหม กูจะได้เจี๊ยเจี๊ย
กูลิกูลิกู
ไม่มี
เจี๊ยให้
มีแต่อันนี้อ่ะ
ผมไม่เป็นไรมามา
ลิงกะลิงกะเลลิงกังกูลิงกังกู
มีคนควางสโมก เฮ้ย เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เออเออ
ไอ้เหี้ยดีงานลังเบิดละ
นู่นนู่นนู่น
อักบาร์
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อุ้ยเกือบไป อยู่หลังอะ
อยู่หลังรถอะ
กูไม่มีสโมกว่ะเออกูไม่มีระเบิดว่ะเอ้าใครปาไฟวะ น้ำเหรอ
กู
ระวังนะ
Flashbang
ติ่งฟ้าช็อกโกแลต
เอ้ยบนบนบ้านมีวะ บ้านมีบ้านมีบนบ้านมีระวัง
โอ้ยบ้านบ้านป้านั่นน่ะ
นี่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  สอนต่อหน่อยสอนต่อหน่อย
ไปแล้วไปแล้วได้ตัวหนึ่งแล้ว
หนีหนีหนีอย่าเข้าใกล้บ้านนั้น
ได้สองตัว
อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้
ออกละออกขวาละ โอ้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 
บึ้ม อย่าเข้าใกล้บ้านนั้นนะเว้ย
โอ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ย ใครวะน่าวิ่งมาหน้าบ้านแล้วแม่งโดนซีโฟไอ้เหี้ยโอ้โอ้โอ้
เชี่ยเชี่ยเชี่ยกูไม่มียาไม่มีเหี้ยอะไรแล้ว หมดตัวหมดตัวหมดตัว จุดหมายเข้าวงจุดหมายเข้าวง
โอ้
ไอ้บ้านนี้มีคนบ้านหน้ามีคนบ้านหน้ามีคน
ติดรั้วไอ้เหี้ย
บ้านเหลืองเหรอ
นี่นี่บ้านที่กูมาเนี่ย
บ้านนี้เลยนะ
เออ
สองชั้นเนี่ยนะ
เออ เหมือนโอ้ มันอยู่นี่ อยู่ข้างเนี่ย
ขอให้ขอให้
ไอ้ยมีระเบิดไหมมีระเบิดไหมยัดดิ
นี่
อยู่ข้าง
กูมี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 
เนี่ยมันโอ้โห น้ำน้ำมันแจ๊บยา
โอ้ ไอ้เหี้ยกูเดินเลยมาหน่อยนึง
ชิบหายแล้วแฟน
อืมเอาเลยเอาเลยเอาเลย เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่หน้าประตูตัวหนึ่ง เข้าไปแล้วสอง
ไอ้น้ำกูทิ้งถังระเบิดไว้แล้วกันอืม
สามก็นะ สวยสวยสวย ดีครบดีครบดีครบ
มีเหมือนจะมีสองอ๋อเหี้ยมาอีกตัวหนึ่ง
เออ
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
ซีโฟสี่ตัวกูคุ้มแล้ว
เอ้ยทันเปล่าทันเปล่าเข้าวิ่งนะ
แม
ไม่ทันไอ้เหี้ยตึงนาที
ว แมว แมว
ฮัลโหลฮัลโหล 中国人你吃饭了吗？
ฮัลโหลฮัลโหล 中国人你吃饭了吗？
<laughs> อย่าคำประ
มาอีก
ไอ้สัส
คำประจำไม่เหี้ย
แล้ว มาอีกแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล你请问你贵姓？你吃饭了吗？中国人。
เงียบ
ไม่มียาไอ้เหี้ย
ไม่ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ
เอ้าทำไมกูนอนทำไมกูหนังยัดวะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยถ้าเมื่อกี้กูมีแบบลูกฝ่ายสักอันนะ
โดนแล้วมึงอะไอ้เหี้ยโดนแล้วโดนแล้ว
มึงรอดแน่ ไอ้เหี้ยไอ้ตีปืนพกมันก็ไอ้
อืม เรียบร้อย เกลี้ยง
ไอ้ขี้เกลี้ยง
เกียง
พอดูต่อดิ
โอ้คนเดียวด้วย
เอ้ยรีแม็กรีแม็ก นี่ไง โดนโฉกไอ้เหี้ย เหี้ยโดนโฉก
สี่หมด
เฮ้ย ไอ้เหี้ยโดนฉก
เหี้ยกูบอกแล้วอย่าไปประเจ็บ
กูกูนึกว่าตรงบนกูก็เลยว่าเดินพอตรงบนก็ลืมหองุบไอ้เหี้ย
ไม่มีระเบิดแล้วพี่ผมหมดแล้ว
เออ
พันเอกกูจะเลิกเล่นกับอีหีแม่มึงได้หรือยังเนี่ย
ตอนไหนเล่นคอนเทนต์วันนี้กันวะ
ที่โฟมัน damage เท่าไหร่วะ
ทำไมกูไม่ได้คิววะ
กูฆ่าไปสี่ตัวทำไม damage กูสามร้อย
อาจจะมีตัวเลือดไปเต็มเปล่า
น็อกตัวหนึ่งอ่ะ
เหรอ มันมันมีไอตัวหัวแตกตัวนึงกูเห็นอยู่ไอ้เหี้ยแม่งแบบหมวกหลุดเลยมันก็วิ่งเข้าไปชาร์จอ่ะ
กูยิงกูยิงหมวกหลุดไปตัวหนึ่งอ่ะ
อย่าโดนซีโฟทีเดียวแม่งสลายเลยหายไปเลย
กูวิ่งไปหย่อนเลย
เหี้ยมีคนเดิน กูเห็นคนมันวิ่งออกจากนอกบ้านคนหนึ่งอ่ะไม่ทันไอ้เหี้ย
มันวิ่งมันวิ่งออกไม่ทันเลย กูเห็น
เออวิ่งออกไม่ทัน
ไอ้ไอ้แจ๊บยิงแบบหมวกแตกล้มใช่ปะ กูแม่งเห็นกูได้กูได้ยินเสียงสโมกฟูนึงปุ๊บกูวิ่งยัดเลยอ่ะ ปี๊บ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 เลย
ไอ้เหี้ยไอ้เพื่อน
สิ
ไอ้เหี้ยเพื่อนคนหนึ่งมั้งมันพยายามจะออก
อุ้ยสีทอง
ไม่ทันไอ้เหี้ย
อุ้ยกระเป๋าสองสีด
นอนหน้าบ้าน
อุ้ยอย่างง่ายจังมึงไปเอามาจากไหนอ่ะ
ำ <laughs> สมครับน้อง โอ้โหแรกแม่งไม่พออยู่ดี
เหรียญไม่พอ
<laughs> ไม่พอจริงนี่เหี้ย แม่งใช้เจ็ดร้อยอ่ะ
โอ้ กูเอาใส่เหรียญกูแม่งไปซื้อชุดไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเสื้อเสื้อเนคไททองกับไอ้ แชมเปี้ยนกูไปละ
ไอ้เหี้ย แค่ แค่อีเนี่ยที่กูแลกมาแม่ง พันหนึ่งมั้งไอ้เหี้ยหรือเจ็ดร้อยดีแหละไอ้เหี้ยอย่างแพงเลยอะ
มันเอาเศษอันอื่นไปย่อยทิ้งได้นะเว้ยเศษที่เราไม่เอาอ่ะ
ได้ไม่รู้อ่ะ
ได้ มันจะมันจะมีคำว่าย่อยเศษข้างล่างอ่ะไอ้เหี้ยกูแม่งเอาเศษไปย่อยทิ้งหมดเลยเพื่อ
อ๋ออ๋อ
เพื่อไอ้ Vandal Champion นี่อันเดียวอ่ะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อ เหี้ยกูแม่งนึกว่าคิริว
คีริว
จริง
ไอ้เหี้ยวิ่งผ่านๆแล้วแบบเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเสื้อเทานี่ใครแดงใช่เปล่าวะ
ดาวไม่ด่านี่
อืม
นี่
คอนเท
อันนี้ผู้ใด
นี่
นต์วอร์ดิ
อะไรเนี่ย
แล้วนี่
โอบิวันเหรอ
เฮ้ย โอบิวัน
โอ้พี่มัน
แล้วนี่ผู้ใดแล้วนี่แดเนียลนิวจีนนะขอดูหีหน่อยใช่ปะ
โอ้โห
ใจเย็นน้องกูไลฟ์ยูทูบอยู่ไอ้เหี้ย
<laughs> โดน
ไม่ทันไรเฮีย
What the fuck
ทำไมต้องกสทชต้องมี YouTube ไทยด้วยวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้
อ่ะ
ทำไมไม่เป็น YouTube ต่างประเทศเหมือนเมื่อก่อนวะไอ้สัตว์แม่งตังก็เยอะเหี้ยอะไรก็ได้
อืม
แถมไม่โดนภาษีอีกต่างหาก
อืม
แต่โดนย้อนหลังอะเหี่ยวเลยด้วย
โดนย้อนหลังไงแบบ สติโดนย้อนหลังแม่งน่ากลัวสุดแล้วไอ้
จ่ายภาษีก็น่ากลัวแล้วไอ้สัตว์จ่ายไม่ครบโดนย้อนหลังแม่งน่ากลัวกลัว
ใจไม่ครบเลยโดนย้อนหลัง